น ฟังก่อน
เอา
เอาถอยมาก่อนฟังก่อนมาพี่พี่ถอยมา
อิ๊
ถอยมาก่อน
ว บ่เคยใส่เสียจักเสียเว้ย
มันก็ใส่สีสำคัญเบื้องท่าน้
โอ ย
ไปเทละคนหยิบน้ำต่อดำแผ่นหนึ่งแล้วก็ไปเขียน เออ ออกมาจากหานเป็นยังไงเขียนยังไงกรรมการ
โอ้ย
ว่าให้ไปสังเกตไกลไปพี่ไอ้เทพมามาเป็นยังไงมาอย่ามาพี่
เงี้ ยวเนี่ย
มันเปลี่ยนมันบ่มีน้ำหุ่มเนี่ย เว้ยเราพอฟังกันเนาะ
โอ
กก้ตเป็นสั้น
ยตาย แปดโมงสิแล้ววะล่ะวะเนี่ย
บอกมาพี่เพิ่นที่เห็นที่เห็นกันเขียนบอกว่าอย่าไปอยู่หันปิดลงกันนะให้มันมืดนะ ให้เพิ่นเขียนเออโอ้ยเนาะ สิว่าโปร่งใส มันว่าโปร่งใส
อิ วไม่โปร่งใสไม่ได้มืดเด้
เออให้โปร่งใส
โอ้ย
เออย่างไปกลางพุ่นละ
ครั้งแรกเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
จะไปนางเฝ้าคือจังเดียกสสไปอันนั้นมันมืดเด้อ เออ เออเอาไปเขียนเปิดไฟในห้อง
เออ
เปิดไฟในห้องเปิด